มาแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Squid Game กันอีกเช่นเคยนะครับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ย เราเล่นเป็น map obby นั่นเอง พวกเราพร้อมผจญภัยกันหรือยังอ่ะฮะ คุณยายบอก ฉันพร้อมตั้งนานแล้วปะฉันตื่นเต้นเป็นบ้าเลยไปกันเถอะปะคุณยายบอกนะครับ คุณบอดีตามมาเร็วจึ๊บนี่ครับ Squid Game นะครับ ก็มีคนต้อนรับ โอ้โห มาถึงก็ด่านกระจกเลยเหรอ แล้วใครจะรู้เนี่ย เดี๋ยวนำไปก่อนสิ เอาเอาไปแล้วครับครูบอดี อันนี้ก่อน อ่ะโอเค ฝั่งขวา อ่าถูก ว้าว โดน โอ้โห คุณยายเบียดอ่ะ จึ๊บ โอเค กระโดด โอ้โห มันเบียดกันได้ด้วยทุกคน เดี๋ยวนะ ตรงนี้ จึ๊บ ทางขวาหรือเปล่า อ่ะลองทางขวาดู จึ๊บ ทางขวาใช่นะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ แล้วทางไหนต่อ นี่เธอไปก่อนสิ โอ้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 ไม่เฮ้ยเฮ้ย ไม่มีใครไปเลยนะครับ ตอนนี้เบียดกัน นี่ ตกไปเลย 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 <laughs> เบียดตก เบียดตก จึ๊บ เบียด เบียด เบียดลงไป นี่ ดู ดูการเบียดนะครับ อ๋อ ไม่ไปนะครับ ตอนนี้ โอ้จำทางไม่ได้แล้วเนี่ย ปึ๊บ อ๋อ ทางนี้ ทางนี้ โอเค เอ้า ฟึบ อ่า โอเค ทางขวาไม่ได้นะครับ ซ้ายหรือขวานี่เธอ ไปก่อนสิ เออ ไปเลย เบียด จึ๊บ จึ๊บ เบียด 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 โอ้ ไม่มีใครมาเลย มาเร็ว คุณบาดี คุณยาย มาเร็ว จึ๊บ จึ๊บ มา แล้วกระโดดไปเลย ไม่รู้ว่าทางไหนเนี่ย อ่ะ ตามครูบอดีไปนะครับ ฮึบ ฮึบ ใช่ ทางนั้น เย่ โอเค มาแล้ว checkpoint นะครับ คุณยายก็มาครูบอดีล่วงไปแล้ว ต่อมาตรงนี้เหยียบก้อนเมฆ โอ้ ตกจึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับ ตอนนี้ อันนี้จำได้ว่าเป็นด่านน้ำตาลนะ เนี่ย แกะสลักน้ำตาล โอ้โห คุณยายเปลี่ยนชุดแล้วนะครับ คุณยายขึ้นมาบนเมฆสิ นี่ อ่า คุณยายขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ จึ๊บ ปึ๊บ กระโดดตรงนี้ อ่า วึบ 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 checkpoint อันนี้ปีนขึ้นไปข้างบนเหรอ โอเค น่าจะได้อยู่ ดูเหมือนว่าเราต้องข้ามไปฝั่งโน้นนะ ตามคุณยายไป อันนี้ลงได้ไหมฮึบ อ่ะ ลงมาได้นะครับ ตรงนี้ จึ๊บ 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 ปึ๊บ แล้วก็ปีนขึ้น คุณยายรอด้วยสิ เนี่ย ฉันไม่รอแล้วโอ้ปึ๊บ ปึ๊บ มาทางนี้ เออ ปีน ปีน จึ๊บ แล้วก็ลง ปึ๊บ checkpoint นะครับ แล้วก็อันนี้กระโดดข้าม นี่ เป็นไง จึ๊บ จึ๊บ checkpoint มา เดี๋ยวเราต้องข้ามตรงนี้กันนะพวกเรา จึ๊บ ค่อยๆกระโดด ปึ๋ง จึ๋ง ฮึบ จึ๋ง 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 ว้าว ไม่ ไปกันต่อ ฟึบ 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 ปีน ปีนขึ้น ว้าว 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 checkpoint นะครับ checkpoint ตรงนี้ คุณยายเหยียบได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะ อ๋อ มันเบียดกันนะครับ ตอนนี้ จึ๊บ กระโดดมาตรงนี้ ฟึบ กระโดดข้าม อุ้ย ได้ด้วย จึ๋ง แล้วก็มาฝั่งนี้ ไม่โดน ไม่โดน ฮึบ อ่า อย่านะ ยากจัง มาฝั่งนี้ อ่า กระโดดข้าม จึ๋ง แล้วก็ตรงนี้อ่าค่อยๆอึ๊บ checkpoint ต่อไปปีนขึ้นจึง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 อันนี้กระโดดยาวฮึบกระโดดโอ้โหสูงมากๆเลยพวกเราฮึบฮึบฮึบผ่านยัง checkpoint ต่อไปเป็นด่านอมยิ้มนี่ขึ้นไปเลยโอ้ obby ด่านนี้นี่ยากเหมือนกันนะเนี่ย Squid Game เนี่ยทุกคนจึ๊บ checkpoint นะครับเลือกประตูซ้ายหรือขวาโอเคสีเขียวสีเหลืองเหรอเอองั้นเอาเป็นสีเขียวแล้วกันจึ๊บโอ้สีเขียวผ่านเออสีเขียวแล้วก็สีแดงแล้วกันจึ๊บผ่านเขียวแดงนะครับน้ำเงินฮึบแดะ <laughs> น้ำเงินไม่ผ่านนะครับเอาไว้เขียวแดงแล้วก็ตรงนี้จึบมา checkpoint นะครับผ่านนั่นแหละคุณยายโอ้สบายมากตอนนี้ลงมาเรื่อยๆนะครับปึ๊บ checkpoint โอเคขึ้นไปข้างบนสินะจึบมาแล้วคุณยายรอด้วยสิโอ้คุณยายบอกไม่รอเอานี่ทางตันนะครับคุณยายเดี๋ยวนะมันไม่มีแล้วเหรอหรือว่าต้องเข้าไปตรงนั้นตรงประตูเหรอโอเคน่าจะประตูนี้แหละปะจึงมาแล้วนะครับผู้คุมโอ้โหเรียงรายเลยจึบมาอ่าผู้คุมบอกเอ้ยรีบๆไปเหอะเออปล่อยแล้วเหรอโอ้ปล่อยง่ายจังจึบมาเลยฮึบกระโดดข้ามประตูไหนเนี่ยผู้คุมหาเอาเองสิเออสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมแล้วกันปึ๊บเอาทางตันไม่ใช่คุณยายแกรนนี่เราต้องหาประตูนะแสดงว่าประตูนี้หรือเปล่าจึบไม่ได้นะครับประตูนี้ล่ะไม่ได้นะครับโอเค ฮึบทุกคนดูสิเอ้ยอันนี้เข้ามาแล้วเย่โอ้โหนี่มัน A E I O U นี่ดาทำไงดีเนี่ยน่าจะยากนะครับเดี๋ยวนะเออค่อยๆกระโดดฮึบตรงนี้อย่าเบียดกันสิคุณยายฮึบจึบมาแล้วโอเคกว่าจะผ่านนะครับอันนี้จริงๆนี่ตายไปหลายรอบนะครับแต่ว่าเออคัดมาตรงนี้เลย <laughs> โอ้ต่อมานี่คือด่านอะไรเนี่ยโอ้โหด่านนี้ด่านชักเขยกนี่ดาดูสิดูข้างบนโอ้อลังการสุดๆไปเลยไปไปกันต่อนะครับ checkpoint เราต้องขึ้นอันนี้สินะจึบจึบไปปึ๊บจึบจึบแล้วก็ขึ้นไปข้างบนฟึบฟึบเฮ้ยว้าตกมาแล้วครับด่านต่อมาตรงนี้จึบปึ๊บปึ๊บกระโดดข้ามมามาแล้วอันนี้อะไรอ่ะมันเป็นกระจกใสเหรอฟึบทางขวาอ่าทางซ้ายจึ๊บทางขวาฮึบ checkpoint มาแล้วครับตรงนี้เลเซอร์จึ๊บจึ๊บฟึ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 บ checkpoint มาได้นะครับเหยียบขอบขอบใช่ไหมจึ๊บตรงนี้จึ๊บจึ๊บจึ๊บฟึบฮึบยาวไปยาวไปจึ๊บจึ๊บ checkpoint โอ้โดนเบียดฮึบตรงนี้ฟึบฟึบฟึบมา checkpoint โอเคฮึ ชืดชืดตรงกลางทางขวาตรงกลางทางขวาตรงกลางฮึบ checkpoint มามาเฮ้ยอันนี้อุ้ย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 กระโดดข้ามสีแดงว้าวโดน มาตรงนี้บ้างฟึบฟึบนี่ทางขวาทางซ้าย checkpoint โอ้โหบันไดอะไรเนี่ย จะขึ้นได้ไหมเนี่ยทุกคนฮึดฮึดจึ๊บโค้งอย่างนี้ไปทางนี้อ่ะเหยียบตรงนี้ได้จึ๊บเว้ยเกือบขึ้นข้างบนหน่อยฮึบอ่ะลงมา checkpoint เหยียบเมฆก้อนใสๆจึ๊บจึ๊บขึ้นมา checkpoint มามัชเมลโล่ฟึบปึ๊บปึ๊บ checkpoint เรียบร้อยฮึบแล้วก็ตรงนี้อมยิ้มใสจึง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  ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วตรงด่านชักเขยกนะครับเห็นมา มาจึบเข้า checkpoint เข้าตรงนี้ไปเลยแล้วก็ลงข้างล่างนะครับเจอผู้คุมโอ้โหไม่นะพวกเรานี่มันที่เผาผู้เล่นนี่นาดูสิครูบอดี้โอ้โหแล้วเราต้องไปทางไหนเนี่ยมาแอบคุยอะไรกันตรงนี้หรือว่าตรงนี้เป็นทางลับป่ะฮึบเข้ามาแล้วนะครับทางใต้ดินเหรอจึบจริงด้วยทางใต้ดินพวกเราหรือว่าเราจะได้ออกจากที่นี่แล้วปึ๊บออกไปนะครับดูสิเออแย่แล้วเจอผู้คุมอีกแล้วทุกคนอ่ะกระโดดขึ้นตรงนี้จึบเฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเป็นด่าน obby ที่ยากมากๆนะครับตรงนี้ฮึดฮึด อ่ะ checkpoint กระโดดจึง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 มาแล้วก็ลงฮึบขึ้น checkpoint ฮึบมาแล้วไปอย่างรวดเร็วนะครับฮึบจึ๊บจึ๊บ checkpoint อันนี้เป็นวงกลมอย่าตกลงไปนะ จึ๊บโอ้โหดูข้างล่างสิ สยดสยองสุดๆไปเลยมาเราอย่าดูนะครับปึ๊บมาเราก็ข้ามตรงแสงนี้หรอโอ้โหอันนี้ยากโอ้นิดเดียวด้วยอุ้ย เจอว่าโดดหมูไม่น่าเลย โอ้โหต้องเลือกทางอีกแล้วคูบาดิไปเลยอืดจุดจุดผ่านไหมผ่านนะครับฮึบสีแดงมะไม่ใช่สีแดงโอ้เออสีเดิมแล้วกันจึบโอ้ไม่ได้ มานะครับอันนี้ต้องสีแดงนะครับโอเค checkpoint เข้าท่อจึงเข้ามาแล้วนะครับขวาหรือซ้ายไม่ใช่ขวาตรงนี้ลงท่อหรือเปล่าโอ้เดี๋ยวนะโอ้นี่มันไอติมนี่นาจึบจึบจึบมาแล้ว checkpoint อมยิ้มจึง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 ไข่ดาวนะครับ อ๋อนี่เป็นเหมือนแบบว่าที่ทำอาหารเชฟนะครับชึบชึบคุกกี้จึบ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  checkpoint โดนัทมาแล้วเวิบเหยียบโดนัทจึบอ้าวโดนผู้คุมซะงั้นอ๋อโดนผู้คุมไม่ได้นะครับมาตรงนี้ไปทางยาวเลยจึงอืดจึบอืดจึบ อืด checkpoint โอเค ลงข้างล่างไปเลย ยาวมีระเบิดด้วย มาแล้วนะครับ ตอนนี้น้องไงต่อเนี่ย นี่มะจึ๊บไม่ใช่ หรือว่าดำน้ำลงไปดำลงไปแล้ว ดึงบุ๋ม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 ข้างหน้าเป็นท่อนะครับ หวังว่าจะเป็นทางออกพวกเรา ดูซิว่าต่อตอร์ปิโดจะออกจากที่นี่ได้หรือเปล่าจึ๊บจึ๊บจึ๊บขึ้นมา กระโดดปุ๊บเจอรถไฟนะครับงั้นก็เพ่นก่อนแล้วปะเอาเดี๋ยวเมื่อกี้เป็นรถไฟแล้วก็ออกมาที่สนามบินนะครับ ตรงนี้ในที่สุดก็จบนะครับ โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะนี่บอกเป็นตอนจบนะครับ อันนี้ไปละบาย